เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Yes Your Grace นะครับ ก็เป็นเกมที่จะให้เรารับบทเป็นพระราชานะครับ ก็ตอนนี้ ขายอยู่บน Steam นะครับ อยู่ราคาแค่ 40 กว่าบาทเอง ลดราคาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเกมมี mod ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับมาลองดูพร้อมกันดีครับ เป็นเกมแห่งการตัดสินใจอันยากลำบาก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสนองต่อความต้องการของผู้ร้องทุกข์ทุกคน บางคราวไพร่ฟ้าของท่านอาจมีเจตนาร้าย และบางคราวชีวิตก็จะเป็นอุปสรรค หากท่านมีทรัพยากรเพียงพอเมื่อสิ้นสุดแต่ละสัปดาห์นั่นก็ถือว่าดีแล้ว โอเคครับ ก็คือต้องบริหารทรัพยากรของเราให้ดีนะครับ เลือกที่จะช่วยและเลือกที่จะไม่ช่วยใคร คลิกที่ผู้ร้องทุกข์ ออสรี ถึงเวลาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท
Koi.
ข้าควรสวมมงกุฎ
Oya.
มงกุฎแห่ง ราชาดาเวิร์น
Boy.
เริ่มมีสนิมเกาะบ้างแล้ว สวม สามารถออกไปนอกห้องได้โดยเดินที่ขอบจอหรือเลือกที่ประตู ขอบจอฝั่งไหนฝั่งนี้ได้ไหมได้ครับ ห้องบัลลังก์ เราต้องเดินมานี่นะฮะกำแพงปราสาท ทูลฝ่าบาทพะยะค่ะ ว่าไง ผู้ละทิ้งทัพ พบคนของเราผู้หนึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงเก็บของพะยะค่ะ
Kupawa.
โรงเก็บของหรือ เหตุใดเจ้าทำเช่นนี้โซบิก
Uba.
พวกเขามีมากเกินไป
Aba.
พวกเราไม่มีทางชนะ ฝ่าบาทปล่อยเขาไปผู้อื่นอาจจะเอาอย่างพะยะค่ะ เพราะว่ากองทัพของเราก็ขาดแคลนอยู่นะพะยะค่ะเราต้องการทุกมือที่สามารถถือดาบได้พะยะค่ะ โอ้ ถ้าเรื่องจริงทหารหนีทัพนี่คือต้องประหารนะครับแต่ตอนนี้เราต้องการ คนมากๆ แม้แต่ทหารที่ขาดความกล้าหาญก็ล้วนมีความสำคัญยิ่งในยามนี้นะฮะ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกนี้นะ
Oi, Kaba.
ด้วยความกล้าหาญพวกเราจะเอาชนะศัตรูได้ไม่ว่าโอกาสจะน้อยเพียงใด
Kaba.
ปล่อยเขาไปเถิดแม่ทัพ
Da.
ไปยืนหยัดเพื่อดาเวิร์น
Uba.
ขอบคุณพระยาค่ะฝ่าบาท ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ควรประหารนะครับ เพราะว่าทำให้ทหารคนอื่น เอาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ตอนนี้เราต้องการคนนะครับเพราะเราถูกบุกรุกใช่ไหม อันนี้คุยให้เราพูด บุตรแห่งดาเวิร์นทั้งหลายพี่น้องร่วมศึกทั้งหลาย เรายืนหยัดเคียงข้างกันผ่านวิกฤตเลวร้ายแรงมาแล้ว เราได้พิสูจน์ความเข้มแข็งในศึกสงครามมาแล้วมากมาย แล้ววันนี้ เราจะพิสูจน์มันอีกครั้ง เราทหารผู้กล้าหาญของเรา ข้าขอให้พวกเจ้าต่อสู้เพื่อทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อดาเวิร์น โอ้ เสียงตลกจังอะ โอ้ Yes your game นะครับ <laughs> 1 ปีก่อนหน้านี้
W
2 1
O Doi
เอาละพ่อมาแล้ว อะไรเล่นซ่อนแอบเหรอ
Alakana.
เสร็จพ่อพบหม่อมฉันแล้วทรงทำได้ดี
D 王
มาเถิดรอซูเลีย ไม่ใช่บ่อยนักที่เราจะทำเช่นนี้ได้
Jula.
หม่อมฉันบอกแล้วว่าหม่อมฉันไม่ได้อยากเล่น
Adonfono.
เสด็จพ่อไม่แก่เกินกว่าจะเล่นเช่นนี้แล้วนะเพคะ
Kapati.
รอซูเลีย ไม่มีผู้ใดพูดกับเสด็จพ่อเช่นนั้นนะ
Inosto.
รอซูเลียเป็นคนจืดชืด
Istuna.
หุบปากเสียเถิดอาซาเลีย พวกเรามองเห็นเจ้าจากระยะไกลลิบเลยนะ
Pinaka.
<laughs> ปล่อยหม่อมฉันอยู่ตามลำพังเถิด
Ikana.
โอ้ที่รัก ทรงทราบดีว่าหม่อมฉันไม่ได้เล่นกับพระองค์เลย
Ainiba.
ในที่สุดตะวันก็ทอแสง บอกให้หม่อมฉันได้ชื่นชมกันบ้าง ภรรยาชื่อออเรเลียนะครับ ลูกชื่อลอซูเลียนี่คือคนโต แล้วก็ลูกคนเล็กน่าชื่ออาซาเลีย
T
จับได้แล้ว
Ebo
มีหน้าจะสบประมาทพี่น้องเจ้าจากชั่วสวนเช่นนั้น
Iwu.
นางจะต้องทำลายทุกสิ่งเสมอเลย
Ilakano.
นางหญิงยโสเสียจนหาที่ซ่อนไม่ได้เลย
Ikala.
หม่อมฉันมิได้พยายามจะซ่อนเสียหน่อย หม่อมฉันมิได้อยากเล่น
Westa aka.
คราวหน้าหากเจ้ามิได้อยากเล่น บางทีลองเขียนประกาศอย่างเป็นทางการดูสิ
Elekinivi.
โอ้ช้าก่อน เจ้าเขียนหนังสือไม่ได้นี่นา
Topuna.
แน่นอนว่าข้าเขียนได้เจ้าคนโง่
Gaba.
พอได้แล้วทั้งสองคน ไปกันแล้วครับพี่น้อง
Ishtubu.
ลอซูเลียนี่ช่างเป็นใจบื้อเสียจริง ครับมีใครอีกอะโอ้มีคนหนึ่งครับ
Wa.
อันนี้ก็เจ้าตัวน้อย
Ishtu.
ไม่นะ ผมชักกำลังทำได้ดีอยู่เลย เสด็จพ่อต้องโกงแน่ๆ หรือแอบดู
Ishtu.
ผมฉันขออีกครั้งนะ
Ah.
ฟังดูเป็นกลางการนักนะฮ่าบางที คราวหน้าเถิดเสดานี อ๋อนี่คนกลางครับ คนหนึ่งคนเล็ก
Dubai.
โปรดอภัยให้กระหม่อมด้วยพระยาค่ะฝ่าบาท
Wabayawo.
กระหม่อมไม่อยากขัดพระราชกิจนักทว่าไฟฟ้าของฝ่าบาทจักมาถึงในไม่ช้าพระยาค่ะ
Obama.
เอาล่ะพอได้แล้ว ราชบัลลังก์กำลังรออยู่ เกรฟโนสัปดาห์ที่1
Y
เหล่าผู้ร้องทุกข์กำลังเข้าคิวในไม่ช้าพะยะค่ะ ฝ่าบาท
B Y
เราไปต้องลดเวลาเข้าพบจริงๆ นี่เรามีของอยู่เท่านี้นะครับ ออเรเลีย
Kuvina.
เสด็จไปตัดกับลอซูเลียได้หรือไม่พระ สวามี
Di alba.
ผมจะพยายามพูดคุยกับนางแล้วแต่นางไม่ยอมตอบสนองเลยพะยะค่ะ
Umbala.
ผมฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางระยะนี้
Kalana.
บางทีนางเปิดใจพระองค์มากกว่า
Ubala.
นางคงกำลังเดินเล่นอยู่แถวกำแพงพระนครเพคะ
Oi.
แน่นอนยอดดวงใจของข้า คุยกับลูกสาวนะครับ ยามคุกใต้ดิน
ตา
ขอเดชะฝ่าบาท
เฮ้ยเบา
กระบอกนำความแจ้งอันมิอาจเป็นมงคลแก่พรรคกัน
เฮ้ยบาจ้ะ
ฝนที่ตกหนักเมื่อไม่นานนี้ได้ซึมผ่านหลังคาเข้ามา
อุ้ยอ่ะ
หลังคาห้องเก็บเสบียงได้พังทลายลงเสียแล้ว
อุบะ
รวมถึงกำแพงคุกใต้ดินของเราด้วย
อุบะใจว่าไง
คราวนี้เหลือคุกใช้ การได้เพียงห้องเดียวเท่านั้น พระเจ้ากระหม่อม
อุ้ยตา
พวกเราควรซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ก่อนที่มันทรุดลงหนักไปกว่านี้
ตุยปา
มิฉะนั้นเราจะสูญเสียเสบียงไปเรื่อย
ฮิบะโดย
พระองค์จะทอดพระเนตรการซ่อมแซมที่จะเป็น ในบัญชีสรุปปลายสัปดาห์เมื่อสิ้นสัปดาห์พะยะค่ะ ต้องซ่อมนะฮะ พระองค์พบปะผู้คนเฝ้าที่ปรึกษาของพระองค์จะจดบันทึกเกี่ยวกับการพบปะลงในหอจดหมายเหตุ อ๋อกดตรงนี้ได้นะครับ ความเสียหายจากน้ำท่วม สภาพอากาศที่มีฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาสร้างความเสียหายแก่หลังคาห้องเสบียงและคุกใต้ดินของเรา เราควรซ่อมแซมความเสียหายเมื่อทำได้ กดซ่อมไงอะ โอเค ชาวนาครับ
Meno bobedo.
ขอเดชะฝ่าบาท พิธีวิวาห์ของธิดาข้ากำลังจะมาถึงแล้วพะยะค่ะ
เฮ้ย
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยปัญหาก็คือ
Hey. Gibi.
ข้าไม่มีทองคำและเสบียงเพียงพอที่จะจัดงานเลี้ยงให้สมเกียรติพะยะค่ะ
Kibi.
ญาติฝ่ายเขยคิดเช่นไรกับวงตระกูลของข้าเรา พะยะค่ะ
Pata tuna ho.
ข้าอยากจ้างวงดนตรีซื้อสุราชั้นเลิศที่มีขายในตลาดพะยะค่ะ
Sabano.
กระหม่อมต้องการเพียง5ตำลึงทองและเสบียง5หาบ ที่จริงเรื่องจริงนะครับ ไม่มีตังก็ไม่ควรไปแต่งนะฮะลำบากผู้อื่นซะด้วย ผมลองให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูเพราะเรายังมีเสบียงอยู่ลองดู
ตาบ้าบอ
จะจัดพิธีอภิเษกสมรสโดยปราศจากดนตรีและน้ำจิตชื่นชุ่มคอได้อย่างไรกัน
Kibi pa.
โอ้พระเจ้าค่ะ ความกระหายนั้นช่างทรมานนัก
Akabadibi.
ข้าแสดงให้ไพร่ฟ้าเหล่านี้เห็นงานเลี้ยงแท้จริงว่าเป็นเช่นไรพะยะค่ะ ฮ่าฮ่า ช่วยเหลืองานพิเศษนะครับเดี๋ยวลองดูนี่ชาวนา
The
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้ามาเข้าเฝ้าในนามของบ้านพะยะค่ะ
Sinapan pre.
พวกเราขอประทาน ทองคำจำนวน7เพื่อทรัพยากรก่อสร้างโรงเตี๊ยม
Embengama.
ข้าต้องการที่พักแห่งใหม่หลังเหน็ดเหนื่อยการทำงาน
บายบาย
ให้ไป
It's not good. Oh.
แต่หลังจากนี้เราเหลือน้อยแล้วครับ เราก็ต้อง ดูว่าจะช่วยเหลืออะไรนี่จำเป็นละอสุรกาย
Toi Toi toi.
อสุรกายห่มกายสีดำ
Toi
พวกมันมาในยามราตรีและซึ่งการมองเห็นและซึ่งการได้ยินจนกระทั่งพวกมันมาถึงพวกมันโจมตีหมู่บ้าน
Toi Toi Toi
พวกเราได้ยินเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงกลัวของผู้ถูกสังหาร
Toi
ทูลฝ่าบาทพระยาค่ะกระหม่อมขออ้อนวอนพระองค์ พระองค์ทรงส่งกำลังไปตรวจสอบ บอกข้าเพิ่มเติมสิพวกเขาเป็นผู้ใด
อือ
Toi
ศีรษะสีแดงสว่างเขี้ยวสั้นแต่แหลมคม
Toi
เป็นร้อยๆโลหะแวววาวเป็นกรงเล็บ
Toi Toi
พวกเราไม่เคยเห็นสิ่งใดเช่นนี้มาก่อนเลย สายลับของข้าจะตรวจสอบหมู่บ้าน
Tabo. Todo.
ขอพระทัยพระยาค่ะ ลองคลิกที่ดอกไม้เรืองแสงเพื่อเพิ่มไปสัปดาห์หน้าเมื่อท่านพร้อม เราลุกก่อนนะครับเราไป คุก กำแพงคุกเดี๋ยวไปกำแพงก่อนคุยกับลูกสาวก่อน ลูกสาวอยู่ไหน นี่ฮะอุ้ยมีแมวด้วย แมวดำ ปอสุเรียนะฮะ
Ovuna.
โอ้เสด็จพ่อเองหรือ เจ้าต้องเลิกทะเลาะกับพี่น้องเสียที
Boya.
เจ้าสงจะพูดคุยเกี่ยวกับใดสิ่งใดในสวนหรือไม่มีได้ผมฉันสบายดีเสด็จพ่อ
Ua. Ovana.
พ่อเห็นว่ามีบางสิ่งผิดปกติเหตุใดเจ้าจึงไม่พูดคุยกับข้า
Oi. Ene.
ทุกสิ่งเรียบร้อยดี
Ela.
เสด็จพ่อมีสิ่งที่ต้องทำหรือ เหตุใด
Oya.
เจ้าเคยหาจุดที่ดีที่สุดพบจำได้หรือไม่
Inasta.
บางทีหม่อมฉันอาจไม่ได้อายุ5 ขวบอีกแล้ว
Wadarabiwa.
ข้ารู้ว่าพี่น้องของเจ้าเรียนรู้ที่จะหยาบคายเช่นนี้มาจากที่ใด
Oi. Kava.
ปล่อยไปก่อนนะครับดัสตี้ นี่แมว โหเกมดีครับมีแมว แล้วเราก็ไปคุกนะฮะ ไปดูที่มันรั่ว
Taboa. Tabo.
เดินออกได้ไหม ซบนักสถานการณ์ร้ายแรงยิ่งกว่าที่คาดคิดไว้
Ribawu.
ฝนโปรยลงมาอย่างหนักหน่วงได้ทำอาคาร หลายหลังเสียหายพะยะค่ะฝ่าบาท
Wu.
แม้ว่าเรายังมีที่คุมขังนักโทษอยู่แต่กระหม่อมควรว่าควรให้ความสำคัญอาคาร
Woba.
กระหม่อมได้อารักษ์บันทึกสิ่งที่ซ่อมแซมไว้แล้ว
Hiba doiwa.
ฝ่าบาทจะทอดพระเนตรในการสุประจำสัปดาห์ พระเจ้ากระหม่อม
Doi.
คงต้องใช้ทรัพย์ไม่น้อยเลยสินะพะยะค่ะ
Ui. Uba.
ถังเหล่านี้ว่างเปล่าพวกมันเคยเก็บไว้ของเรา
Bedebe.
ขอเทพเจ้าทั้งปวงเป็นพยานนั่นอาจเป็นตัวข้าก็ได้ฝ่าบาท
Hebete.
พระองค์ทอดพระเนตรเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่หรือไม่พะยะค่ะ หากข้าอยู่ในห้องคุกอีกห้องข้าคงถูกบุกขยี้ไปแล้ว
Bedebo.
นี่เป็นลางสำคัญแน่แท้
Babe, baby.
เทพเจ้าทั้งหลายทรงอภัยให้บาปของข้าแล้ว ข้าจะรับใช้ผู้ทรงฤทธานุภาพ
Hip do.
ข้าจะอุทิศชีวิตเพื่อผู้ทุกข์ยากทั้งหลาย
Boo.
ข้าหมายความว่าหากได้ออกจากที่นี่จะเป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะ ทำไมเราจะมาอยู่ที่นี่
Boo.
ข้าเดินชนของถ้าเดินชนเจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนและข้าเผลอเหยียบนิ้วเท้าเขาพะยะค่ะ
I.
เจ้ากล้าพูดเท็จเช่นนั้นหรือ
De bawa.
มาสั่งเบียร์1ถังดื่มจนหมดคนเดียวไม่ทองคำจะจ่าย
Uda.
เขาจากเจ้าของโรงเตี๊ยมเขาโกรธมากนะ
Oi.
ใช่ข้าจำได้ละ
Hip baby.
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าได้รับการตระหนักรู้แล้วว่าข้าจะไม่ทำเรื่องโง่เขลาเช่นนั้นอีก
Hello.
ข้าจะใช้จุดประสงค์อันสูงส่งมันนี้เพียงแต่
Boo.
ขอประทานอภัยปล่อยข้าออกไปด้วยเถิด แต่เขาก็ติดคุกแล้วนะครับ อ่ะ
Kuwa ya.
หวังว่าเจ้าคงได้บทเรียนแล้วกันมั้ง
Ka.
ไปได้ อะไรนะ จริงหรือพะยะค่ะ พระเจ้าทั้งหลายเลือกข้าจริงๆ ข้าจะออกไปเผยแพร่ปรีชาญาณของพระองค์ท่าน ขอพระทัยฝ่าบาท เส้นทางของเราต้องผ่านพบมณีข้าศึกได้ เขาก็ติดคุกแล้วนะฮะ การเลือกไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เลือกทางการเล่นของผมนะฮะ
Kaboa.
รอยร้าวบนพื้นทางเดินเราต้องซ่อมแซมมันสักวันหนึ่ง
We bye. Asta.
เพคะเสด็จพ่อ
Kuiwoya.
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทั้งสองกันเจ้ากับลอซูเลียเคยเป็นเพื่อนรักกันนี่นาแต่พ่อหมายถึงเหตุใดลอซูเลียทำตัวเป็นเด็กน้อยใหญ่โตกันนั้นหรือ
Lupaiwa. Ishtuvu Oh.
นี่แหละคือสิ่งที่พ่อหมายถึง
Mensena.
นางน่ารำคาญก็เท่านั้นเอง นี่มิได้นำสู่ถึงใดเลย
Doi.
เหตุใดเจ้าทั้งสองจึงดื้อรั้นนักเล่า
Kai.
เจ้าคงไม่ปล่อยนางไปง่ายใช่ไหม
Anuana.
ไม่ได้จนกว่านางจะหยุดทำตัวน่ารำคาญ
Anuvaka.
หากนางไม่น่ารำคาญนัก หม่อมฉันก็คงไม่จำเป็นต้องด่านาง
Ah.
เฮ้ย แล้วเราก็วกกลับมาที่เดิม
Opa.
วางตัวด้วยนะลูก
E. Atuna.
ไม่มีอะไรนะครับ
U Yaboa.
เดินออกด้านนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ หลังจากเรากดข้ามวันมาแล้วนะครับ ก็นี่คือสรุปรายสัปดาห์นะฮะ หลังคาเสบียงซุด อะไรสแตนแม่ทัพ ลงละครชำรุด แล้วนี่ได้ภาษีมานะครับ เราก็จะซ่อมหลังคาเก็บเสบียงนะครับ แล้วก็อะไรอะซ่อมแผงตลาดจะรับทองคำ โอเค ซ่อมแซมลงละคร ไม่ซ่อมนะครับ ซ่อมทำไม <laughs> ไป ลุย ข้ามสัปดาห์นะครับ เกฟโน สัปดาห์ที่2แม่ทัพ เขาได้ชะฝ่าละอองธุลีพระบาท มิพบร่องรอยอสูรกายพะยะค่ะ
Badai.
แต่พวกข้าบังเอิญพบโจรกลุ่มนี้ พวกมันกำลังปล้นสะดมหมู่บ้านพะยะค่ะ
Oi.
ผมแดงฟันคม
Habai.
ตาอาณาจักรลาโดเวียงั้นหรือ
Bye bye bye.
กระหม่อมคิดว่าพบเห็นในตำราคัมภีร์โบราณเท่านั้นพะยะค่ะ
Lupaiwa.
ดูว่าเรามีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้เช่นนั้น
Oi.
บอกข้ามา ผู้นำของเจ้าคือใคร
Iwoi.
ในแผ่นดินเจ้ามีกษัตริย์หรือไม่หรือเจ้าเป็นโจรป่าเถื่อนเท่านั้น
Kua. Zadavui.
พวกข้าเป็นอิสระชน
Joya.
พวกข้าไม่ก้มหัวให้กษัตริย์หรือท่านนายผู้ใด
Hoi ba.
นายท่านนะปกติต้องเป็นถ้อยคำอาจหานักสำหรับผู้ที่บังอาจลุกล้ำเข้ามาในแคว้นของผู้อื่น
Kabao.
กล้าและโง่เขลา
Yaboa.
เจ้าเป็นชาวลาโดเวียจริงหรือไม่
Voji.
บ่าวของท่านพูดถูกแล้ว
Vozai.
ลาโดเวียคือบ้านเกิดของข้าและในไม่ช้าก็จะเป็นของท่านด้วยฮ่า
Dajuwa. Kuwa ya.
เจ้าและพวกของเจ้าทำอะไรอยู่ในหมู่บ้านนี้
Joy.
พวกเราเพียงทำมาหากินเท่านั้น
Zoitai.
บางคนเรียกว่าการปล้นชิง แต่ข้าเรียกมันว่าการงานหนักหนาสาหัส ได้ยินมาพอแล้ว
Habawa.
เราไม่อาจยอมให้พวก อารยชนย่ำยีแผ่นดินของเราได้
คุยบอย
ปล้นสะดมและฆ่าฟันผู้บริสุทธิ์
ดีว่า
ไม่มีข้อกังขาใดพวกมันได้ลงทัณฑ์อย่างสาสม มีให้เลือกประหารนะครับเข้าคุกหลวงแล้วก็ทำความเมตตา ติดคุกไปแล้วกัน
กาบา
เราจะต้องตายในคุกมืด ไม่กล้าปล่อยข้าไปแต่ก็มีความกล้าพอจะสังหารข้าหรือ พวกพ้องของข้ายินดียิ่งนักที่ได้ยินเรื่องการตัดสินของ พระทัยของอันโหมันบูลลี่เราด้วยครับ พระทัยอันขาดเขาของท่านผมว่าเราขี้ขาด
โอ้
ข้าต้องศึกษาเรื่องนี้กับออเรเลีย
对
ความเห็นอย่างไรบ้างออสลี่
卡
ลาโดเวียหรือที่นี่หรือ
โอไบ
พวกเขาจะผ่านภูเขามาได้อย่างไรเหตุใดพวกเขาจึงข่มขู่จะทำสงคราม
โอไบ โบยัง
เอาคำถามมากมายนักแต่ข้าต้องการคำตอบนะออสลี่
ไบ
ขออภัยพระยาค่ะฝ่าบาท กระหม่อมเพียงแค่ฉงนนัก
ยูบาอูบา
บางทีอาจจะถึงเวลาที่พิจารณาต่ออายุสนธิสัญญาเก่าๆบ้างแล้วพะยะค่ะ
ไอโอไบ
จงพูดคุยกับสหายเก่าดูว่าผู้ใดพอจะยื่นมือช่วยเหลือเราได้บ้าง
โอยบากา
ด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่ตอนนี้ สงครามจะนำพาความพ่ายแพ้แน่นอนพะยะค่ะ
โอไบ
กระหม่อมจะเตรียมการบางอย่างพะยะค่ะ ฝากด้วยออลลี่ นายคัง
Rati.
ข้าในนามของธนาคารเดอฟอเรนตินีขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท
Zo.
ได้ยินมาว่าท้องพระคลัง พระองค์เคยรุ่งเรืองกว่านี้พะยะค่ะ แต่ข้ามาเพื่อถวายความช่วยเหลือพะยะค่ะ
Zari.
ทำงานยังไง
ตีบาวง
ขั้นตอนทั้งหมดนี้ทำการอย่างไร
Zay.
การเข้าใจว่าบางครั้งการเป็นกษัตริย์นั้นยากลำบากพวกเรามาหาถวายความช่วยเหลือที่ดีที่สุดแก่พระองค์
What the see?
เราเสนอทางออกที่รวดเร็วและง่ายดายเพื่อประทานทองคำหรือเสบียงแก่ฝ่าบาทดุจดังที่ประสงค์
Zaroi.
แพ็กเกจพิเศษของเราคือเสนอทองคำและเสบียง50แก่ฝ่าบาทพร้อมให้ทรงใช้ได้ทันที
Uday.
อาจเพียงคิดธรรมเนียมเล็กน้อยเพียง10ทองคำหรือ เสบียงขึ้นอยู่ประเทศของสินค้าความเชื่อ
Uday.
แล้วคือเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ10จนกว่าจะหมดราภาระพะยะค่ะ
Udari.
ธนาคารไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ
Zoe.
โอ้งานสุดท้ายที่เพิ่งทราบพวกเราให้กู้ได้ทีละหนึ่งประเภทเท่านั้นพะยะค่ะ
Uday.
ดังนั้นหากฝ่าบาทจะประสงค์กู้ทองคำก็พวกเราก็มิอาจให้เสบียงแก่ฝ่าบาทได้ จนกว่าการกู้ยืมครั้งนั้นชำระคืนครบถ้วนอ๋อ
Zadoi.
และโปรดจำไว้สินเชื่อครั้งแรกไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆองค์เพียงชำระคืนเท่ากับที่คงกู้ยืม
Zoiteu.
ไม่อ่ะยังไม่กู้อ่ะ
กวย
Zoho.
รอซูเลีย
Alakana.
ทองคำไม่เข้า มากราบทูลพระราชบิดาเพคะ
Ufuna.
อาซาเลียแอบย่อง <laughs> ออกจากวัง ยามราตรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพคะ
Ushtalaka.
ผมฉันบังเอิญพบนางตอนกำลังย่องกลับเข้าบรรทมทั้งหัวเราะคิกคักและดูเมามายอยู่สักหน่อยเพคะ
Ufunotste.
นางไม่ยอมบอกว่าไปที่ใดมาแต่เซดานีโง่เง่าเช่นนี้เป็นกับ เล่าความทั้งหมดให้หม่อมฉันฟังในยามเช้าเพคะ
Unakasta.
สาวคนนั้นซุบซิบกันอยู่เสมอพวกนางคิดว่าหม่อมฉันไม่รู้ตัวหรอกเพคะ
ว่าตา
เง่าหรืออย่าพูดถึงน้องเจ้าเช่นนั้น
ตาบวะ
เป็นไรไปรอซูเลีย
Alakesuno.
อาซาเลียแอบออกไปงานอภิเษกมาหัวแล้วนะแต่ของฉันกลับกลายเป็นคนผิดเสียอย่างนั้นเพคะ
Bakabawe.
ถ้าควรพูดอาซาเลียเรื่องนี้เสียทีเพราะจะทำให้พ่อเสียทีสักวันแน่ อันนี้เราก็พูดไม่ดีนะครับ <laughs> ไพ่ฟ้า เขาได้ชะฝ่าบาทบุตรชายสุดที่รักของข้าหายไปอย่างไร้ร่องรอยพะยะค่ะอ้าว
Berlin. Hey, Papa.
เด็กน้อยเขาเบาปัญญายิ่งนักแต่ถึงกระนั้นเขาก็คือเลือดเนื้อเชื้อสายของข้า อ๋อขอประทานช่วยเหลือให้ตามหาบุตรด้วยเถิดพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงเกล้า แม่ทัพของเราจะตามหาบุตรชายเราไม่เสนอทองนะครับ
Obama.
ถ้าตรวจสอบผู้คนดูว่าติดตามบุตรชายของเจ้าได้หรือไม่ ข้าหวังว่าเขาจะปลอดภัยอยู่ขอพระราชทานกราบถวายบังคมขอบพระทัยใต้ฝ่าพระองค์พระพระบาทพะยะค่ะ คำพูดยาวจริงๆเจ้าเมืองเอสตัน พระองค์ชื่อเอสตันเจ้าเมืองแห่งบรันคาพะยะค่ะฝ่าบาท
Zadowoi. Zo.
ข้าพระองค์จะกราบทูลตรงไปตรงมา
Zo.
มีผู้ลักตัวธิดาของข้าไปเรียกร้องทองคำจำนวน12เพื่อแลกชีวิตของนางทว่า
Zoi.
ข้าพระองค์ได้สืบเสาะจนรู้ที่ซ่อนของพวกมันแล้วพะยะค่ะ
What day?
ข้าพระองค์วางแผนไว้หมดแล้ว ขอแล้วนายพลเหรอ
Hey, what are they?
อ้าว ให้แม่ทัพไป
That boy.
แม่ทัพเราส่งไปช่วย ทำไมมาพร้อมกันวะ โอ้ช่วยไม่ได้เลยครับเงินก็ไม่พอ
Kuiwoya.
นายพลของเรามีภารกิจอยู่และทองคำในหลวง ในคลังหลวงก็ล่อยหลอทุกที
We bye.
ข้าขออวยพรให้นันดามาอะไร
Zadowoi.
ข้าภาวนาให้ฝ่าบาทไม่ต้องเผชิญชะตากรรมเช่น ขู่ปะเนี่ย
Zora.
ข้าพระองค์ปกป้องธิดาทั้งหลายปลอดภัยด้วยเถิดฝ่าบาท
Zoi.
ว้า โดนขู่เฉยเลย
Tamatkin tupu.
ขอเดชะฝ่าบาทกระหม่อมหวาดกลัวต่อชีวิตของตนเอง
Sinavan pre.
คิดว่ามีคนหมายเอาชีวิตกระหม่อมเป็นใดเกิดขึ้นหรือ
Boy.
Tapo fina pe.
หม่อมคิดว่ามีใครบางคนตามกระหม่อมพวกเขาต้องการให้กระหม่อมตายพวกเขาคือใครกัน
Ka.
No.
ไม่ทราบพะยะค่ะจะได้ทราบได้อย่างไรข้าไม่ได้ทำผิดสิ่งใดใช่หรือไม่พะยะค่ะ
Oh?
ขอตัวไปก่อน อะไรอยู่วะ เป็นราชานะเนี่ย เฮ้ย
Uda. Oibada.
จะอยากมาคุยกับท่าลาโดเวีย
Javozo.
ข้าไม่คิดว่าราชาเสด็จลงมาถึงคุกใต้ดินเช่นนี้
Ja.
น่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแท้จริง
Oya.
ลองบอกสิ่งที่เจ้ารู้เหตุใดจงมาอยู่ที่นี่
Jadowoi.
ข้าคิดว่านั่นคงเป็นหนทางการฆ่าเวลาที่มืดมน ข้าเห็นแล้วนี่
Jadzi. Uida boy.
ใบลานคนนั้นบ้านั่นคิดว่าใครๆก็ตามหลังเขาไปฮ่าฮ่าฮ่า
Jaya.
มันเพ้อพร่าไม่หยุดถึงคำสัญญาอะไรสักอย่าง
Voji.
หนึ่งในกษัตริย์ทั้งเจ็ดจะยกธิดาให้มัน เขาคิดว่าตัวเองมีโอกาสได้คุกคีกับเชื้อพระวงศ์
Zodaya. Gaji boy.
ข้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าใครกันแน่ที่บ้าตัวมันเองหรือพวกสมุนที่เชื่อเรื่องเหลวไหลพวกนี้ต่างหากที่วิกลจริต
Kuiwaya.
เจ้าต้องอยู่ที่นี่ต่อไปอีกสักพักบางทีเจ้าอาจจะมีประโยชน์แน่นอน
<laughs>
ตราบใดที่ข้าไม่ตายเพราะความเบื่อหน่ายเสียก่อน เราไม่ฆ่าเขาก็มีประโยชน์นะครับก็ได้ข้อมูลได้อะไร ห้องมัธยม
Inu.
ที่รัก
Dui baboy.
พวกลาโดเวียมาถึงดาเวิร์แล้วหนึ่งในโจรของพวกเขาถูกนำมายังปราสาท
Kapasi.
ลาโดเวียหรือ ทำไม่อยากเป็นไปได้
Kalana.
เราคิดว่าเกี่ยวกับคำสัญญาของเราหรือเปล่า
Kuiwaya.
ข้าเกรงว่าเป็นเช่นนั้น
Tabu.
โจรอยู่ที่คุกใต้ดินข้าสอบปากคำมาแล้ว
Jaunu.
เป็นไม่ได้เอริก
Uba.
เขากล่าวเอง เขาจะรู้ได้อย่างไร
Homa.
13 ปีที่แล้วเราสัญญาจะยกธิดาที่ยังไม่ได้ถือกำเนิดให้แก่อันธพาลคนหนึ่ง
E.
ไปลานไม่ใช่หรือ
Ina.
สำคัญด้วยหรือ
Umbala.
หลัง13 ปีลาโดเวียผู้นั้นก็ปรากฏตัวในปราสาทของเรา
Gaba.
ข้าจะต้องถูกสาปแช่งเป็นแน่
Ikana.
ใช่ เราสุเรียจะเป็นสตรีในไม่ช้าเราต้องหาสามีให้นาง
Wanda bayo.
และใบลานไอ้คนชั่วร้ายนั่นจะมาเพื่อทวงให้ข้ารักษาคำสัญญาของข้า
Oh.
พวกเราสัญญาจะยกธิดาให้ลาโดเวียได้อย่างไร
Ivana.
โดยคมมีดจ่อคอหอยหม่อมฉันไม่ได้แน่ใจว่าเราจะทำสิ่งใดได้อีก
Enekuvala.
แต่คิดดูเถิดว่าธิดาของเราจะต้องอภิเษกกับอันธพาล อาณาชน
Eko.
เราจะต้องปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้เอริก
Aibo.
อย่ากังวลเลย เราจะแก้ปัญหานี้ได้
Taboa.
เจ้าจำคำสาปได้หรือไม่
Kapibas.
หม่อมฉันไม่อยากมาแต่คิดถึงสิ่งนี้
Olakava.
ขอเพียงว่าคำสาปจะเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง และดูว่าสิ่งต่างๆกับอันธพาลผู้นั้นเป็นเช่นไร
U.
ทำอย่างไรกันดี
Ejifa.
หากไปลามาทวงธิดาของเราหวังว่าคงไม่มีผู้ใดเชื่อเขา
Ibabo.
เราเพียงต้องแกล้งทำเป็นโง่
Ashabu.
ไม่เสียแต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับกองทัพ
Tabowada.
อย่าไร้สาระไปเลย ชาวบ้านธรรมดาจะหอบกองทัพมาได้อย่างไรแม้แต่เราทำไม่ได้เลย
Estina.
พวกลาโดเวียมาถึงดาวเวิร์นได้อย่างไร
Kuvina.
ทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นไปได้ในขั้นตอนนี้
Ubala.
ถ้าส่งโจร ไปคุกใต้ดินแล้วใช่ไหม
Taboy.
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าทำแล้วออโรเลีย
Imo.
อ๋อใช่แล้ว ใช่แล้ว
Di agua.
ผมใช้ขออภัยที่รักมันมีเรื่องคิดมากเกินไป
Remo.
ผมฉันไม่รู้
Akudu.
มันช่างเหลือเชื่อนัก พิเศษกับเจ้าชายไม่แต่หลอดใช่แต่ยอมให้นางพิเศษกับอันธพาลเช่นนั้นหรือ
Aba.
เราเช่นนั้นไม่ได้
Biwoi.
จากเรียบร้อยดี เขาจะไม่ยอมให้พวกเขาพานางไป
Bunas. Eba. Ibana.
Yaboa.
Uva.
บทเดิมแล้วผมฉันหวาดกลัว
Koa.
Oi.
นักข้าจัดการเรื่องนี้เอง
Ana.
ฉันอยู่ที่นี่ ไม่สัญญาเขาเองนะครับ <laughs> แล้วก็จะผิดสัญญาเขา ตาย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  เอาจัดการไอ้ลูกคนกลางก่อนนะ
Take.
นะครับเสด็จพ่อ
Wala.
เพราะได้ยินว่ามีงานจัดอภิเษกอันยิ่งใหญ่ในหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากกำแพงปราสาทของเรา
Mega elako.
เมื่อพิจารณาจากทรัพยากรที่พระองค์ทรงประทานให้ความช่วยเหลือกับพวกเขาแล้วแน่นอนว่าเป็นจริง ฟังดูเหมือนเขาได้เกียรติราช
Abika.
อาคันตุกะเสียจริง
Wana
ไม่แน่นอนว่าไม่
Ilakano.
ของฉันได้ยิน ที่ผู้คนกล่าวขวัญกันพะยะค่ะ
Kuiwaya.
เอาเถอะนะพอรู้เรื่องงานพิเศษแล้ว
Ibawo.
ลอซูเลียเล่าให้พ่อฟังแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วนางจะรู้ได้อย่างไร
Elena.
โอ้แน่นอนว่าเซดานี
Koi. We bai.
พ่อคงไม่อยากให้อภัยตนเองได้เกิดสิ่งใดขึ้นกับเจ้า
Ohalaka.
โอ้ไม่ต้องกังวลหรอกไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นหรอก
Kaiwada.
เจ้ารู้หรือไม่ข้างนอกว่ามีสิ่งใดอยู่
Ibawo.
สิ่งใดจะเกิดขึ้นได้เล่าหากมีผู้ใดพบนางกำนัลเพียงลำพังอยู่ในหมู่บ้าน
Hey.
พวกขี้เมาวัตพาน
Evosta.
ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยเสด็จพ่อ
Akana eheva.
หม่อมฉันแต่งกายแตกต่างจากเดิมหม่อมฉันระวัดระวังหม่อมฉันไม่ได้โง่เง่า ฉันรู้ว่าหม่อมฉันกำลังทำสิ่งใดอยู่สิ่งที่หม่อมฉันต้องการมีเพียงความสนุกสนานเล็กน้อยเท่านั้น
Stera wala.
ดื้อจริงเลยลูกแต่ละคน ว่าเป็นพ่อที่ท้อนะฮะ
Kraidu.
ออสเตรเลียกล่าวว่าเจ้าเมาหรือ
Eva.
นั่นมันคำโกหก
Waka este.
หม่อมฉันรู้ว่าหม่อมฉันกำลังทำสิ่งใดหม่อมฉันดูแลตัวเองได้กี่ครั้งแล้วที่มันบอกเช่นนี้ ลอซูเลีย
Awanaka.
ตั้งแต่นางอายุ13 ปีนางคิดว่าเสด็จพ่อจะบังคับให้นางอภิเษกกับเจ้าชายที่อ้วนท้วมและโง่เง่าและส่งนางไปยังปราสาทอื่น
Istuvakuna.
หากนางตั้งใจจะเป็นหนูสกปรกเช่นนั้นบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสุดปากร้ายจริงวะ
Ebo.
นั่นคือเหตุผลที่นางทำตัวแปลกในช่วงนี้กันนั้นหรือ
Akuvula ena.
หม่อมฉันคิดเช่นนั้นแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่านางน่าหงุดหงิดยิ่งนัก
Kupawa.
และมันก็มิได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเจ้าด่านางไม่หยุด
Kuiwaya.
เราต้องถูกกักบริเวณในปราสาท ห้ามไปตลาดอีก
Kuiwaya.
ห้ามไปเยือนตลาด
Elekenivi.
ของฉันควรทำสิ่งใดอยู่ในกำแพงบัดซบเหล่านี้หรอ
Ishdevu.
ใหญ่รอสุเลียโง่เง่าของฉันสั่งสอนนางให้เข็ดหยุดด่านางเสียที
Kua. 对。
พ่อต้องคุยลงเสียเลยแล้วนะ โอ้ปวดหัวกับพี่น้องนะครับ บทบาทราชาก็กดดันบทบาทพ่อก็กดดัน
Elakaf.
เสด็จพ่อเองหรือ อาเซียแจ้งกับพ่อแล้วเหตุใดเจ้ารู้สึกเศร้าหมองเล็กน้อยเมื่อไม่นานมานี้เพราะว่าพระมารดาของเจ้าพ่อเริ่มเข้าใจสิ่งนั้นอยู่แล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามพ่อขออภัย
Wadadabo. Dabuya.
ที่เราไม่ได้ตระหนักเร็วกว่านี้
Ene.
โอ้เพราะเหตุใดเล่า
Hoidapo.
ประเพณีเด็กสาวในวัยเจ้าจำเป็นต้องมีสามีทว่าพ่อสัญญาเจ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องอภิเษกกับคนแปลกหน้า
Uba daibo.
เราจะดูแลให้เราจากเจ้าชายคนนั้นเป็นอย่างดีก่อนอภิเษก
Iwun.
เวลาจะคือพิสูจน์ แปลว่าจะต้องมีให้เสนอแน่เลยครับว่าจะยกลูกสาวให้ไหมถ้ามันพูดอย่างเงี้ยมันใช้คำว่าอย่าคอยดูเนี่ย ชัวร์ แล้วมันก็จะบีบเราว่าเราจะยกลูกสาวให้ไหมผมจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ <sighs> ครับเราผ่านสัปดาห์ดีกว่าครับ ได้ภาษีมานะครับ10ทองแล้วก็ไอ้นี่7นะครับโรงละครชำรุด นี่ซ่อมแล้วนะครับ ซ่อมแซมโรงละครก็ยังไม่ซ่อมนะครับ ตอนนี้เงินก็เหลือน้อยก็ต้องบริหารกันต่อไปครับก็วันนี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ